ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมารีวิวเครื่องบดกาแฟแบรนด์ Apresso นะคะเขาก็จะมีตัวกระปุกที่ให้เราใส่ผงกาแฟได้นะคะ ข้อดีของไทเทเนียมก็คือมีความแข็งแรงทนทานมากๆบดแบบแก้วต่อแก้ว ปริมาณกาแฟก็ค่อนข้างที่จะนิ่ง สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมารีวิวเครื่องบดกาแฟแบรนด์ Apresso นะคะ เท่าที่เราศึกษามาคือเครื่องบดตัวนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ราคาย่อมเยาค่ะ นี่ก็เลยแบบว่าโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวเพื่อที่เราจะได้รู้จักไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยค่ะ ถ้าเราดูที่กล่องนะคะ จริงๆแล้วกล่องเนี่ยเขาบอกเราเหมือนมีหลายสีนะคะ แต่จริงๆแล้วอะณตอนนี้มีสีขาวสีเดียว เหมือนกับว่าสีดำกำลังน่าจะเข้ามาในไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเครื่องที่เน่ได้มาก็เลยเป็นสีขาวค่ะ จะบอกว่าจริงๆ เครื่องนี้สั่งมานะ ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะ สั่งเข้ามา <laughs> เพื่อที่ว่าอยากจะรู้ว่าค่ะว่าเครื่องเขาเป็นยังไงอ่ะในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีกล่องโฟมเนาะแล้วก็มีหน้าตาของคู่มือนะคะ ซึ่งเป็นภาษาจีนเนี่ยอ่านไม่ออก เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่อง made in China นะคะ แต่ว่าเท่าที่ศึกษามาแล้วอะค่ะเขาน่าสนใจ เพราะว่าหนึ่งคือสมรรถนะดีเลยแต่ราคาไม่แพงด้วยความที่เขา made in China นี่แหละนะคะเขาก็จะมีบอกเราค่ะคู่มือมีอะไรบ้างนะคะ เฟืองอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเฟืองบดไทเทเนียมนะคะ แล้วก็ขนาดเฟืองที่ 60 มิลลิเมตรเนี่ยมาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เปิดมานะคะ พอเราเปิดมาค่ะ เราก็จะมีเห็นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆอุ้มเขาออกมาแล้วกัน คือดูเป็นเครื่องเล็กแต่ว่าหนักนะคะเนี่ย หนักอยู่ที่ประมาณ 4.7 กิโลนะคะ โอ้ถือว่าหนักเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีตัวเครื่องบดนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีกระปุกที่ให้เราใส่ผงกาแฟได้นะคะ อันนี้ค่ะ นี่มีฝาให้ด้วยนะคะ กระปุกอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเครื่องบดทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีไอตัวฟิลเตอร์ให้ด้วยค่ะ เผื่อบางทีเนี่ยบางคนที่อยากจะได้แบบไซส์ผงกาแฟที่ค่อนข้างเสมอกันก็ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เขาจะมีสีขาวกับสีดำค่ะ แต่สีดำยังไม่มานะคะ ในกล่องนี้นะคะเขามีตัว spare ตัวนี้ให้ด้วยค่ะ ถ้าเราดูจากตัว spare นะคะเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ จริงๆบอกอันนี้ใหม่กิ๊กๆสำหรับเน่เหมือนกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะฟิลนะคะ ที่ว่าเผื่อเวลาไฟตัดอะไรเงี้ยค่ะ มีมาให้เราด้วย spare นะคะ ถ้าอันเนี้ยดูแล้วสปริงน่าจะเป็นสปริงตัวนี้ แล้วก็มีน็อตก็น่าจะเป็นน็อตในนี้แหละค่ะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันมีอยู่ในกล่องให้เรานะคะ มีสปริงแล้วก็มีหัวตรงนี้ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากหน้าตาตรงนี้แล้วเนี่ยหัวเนี้ยมันก็คือหน้าเหมือนหัวนี้นะคะ เพราะนั้นมันน่าจะเป็นชิ้นส่วน spare ของส่วนนี้แหละนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีโถนะคะ อันนี้จะเป็นโถสีชานะคะ นี่ ซึ่งโถนี้เนี่ยเขาจะจุเมล็ดกาแฟได้ประมาณ 200 กรัมนะคะ อันเนี้ยนี่ว่าสำหรับแบบใช้งานก็กำลังโอเคนะคะ แล้วก็สีชาด้วยเนาะ ก็จะช่วยแบบเกี่ยวกับเรื่องรักษาคุณภาพของกาแฟนะคะ ก็เรียกว่าวางลงไปได้เฉยๆแบบนี้เลย อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ หน้าตาของ Apresso นะคะเขาจะมีแบรนด์ของเขาแปะไว้ตรงนี้นะคะ Apresso นะคะ แล้วก็สายไฟนะคะ อันนี้ถ้าดูแล้วนะคะ สายไฟน่าจะยาวประมาณสัก 1 เมตรได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าตาฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งนั้นเป็นแบรนด์นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัว reset เผื่อเวลามีปัญหาอะไรค่ะ กด reset ตรงนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เราเปลี่ยนไอตัวฟิวส์เมื่อกี้แหละที่เขาให้ spare มานะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูนะคะ เครื่องบดตัวนี้ค่ะเขามีตัวปรับระดับความหยาบละเอียดค่ะ มีให้เราปรับได้ 10 ระดับนะคะ ถ้าดูจากตัวเลขก็คือ1ถึง10 นะคะเนี่ยสามารถปรับไปได้เลยค่ะ เราต้องการที่เบอร์ไหนก็เป็นคลิกคลิกนะคะเนี่ยว่าความที่เป็นคลิกคลิกเนี่ยทำให้มันง่าย มันง่ายเพราะอะไร สมมุติว่าเราบอกเฮ้ยถ้าเราจะบด moka pot เนี่ยเราต้องการที่ 4 คลิกสมมุตินะสมมติอ่ะเราก็กดได้ค่ะ 1 2 3 4 อย่างเงี้ยเฮ้ยเราต้องการ drip เราต้องการที่ 5 คลิกอ่ะ5คลิก อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยว่าฟังคลิกก็ได้ค่ะ หรือดูตัวเลขเอาก็ได้เห็นไหมคะ ได้หมดเนี่ยสามารถที่จะแบบหมุนไปได้นะคะ จน 10 เห็นไหมคะนี่ก็คือสุดแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวเฟืองบดเขาเป็นไทเทเนียม ข้อดีของไทเทเนียมคืออะไรคะ ข้อดีของไทเทเนียมก็คือมีความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ จะแข็งแรงแล้วก็ส่วนมากแล้วเครื่องบดที่เป็นไทเทเนียมค่ะส่วนมากราคาสูง เพราะว่าไทเทเนียมอย่างที่บอกนะคะ วัสดุคือมันแข็งแรง แข็งแรงยิ่งกว่าเหล็กอีก เพราะฉะนั้นความบดต่อเนื่องหรือความที่เราจะบดพวกเม็ดกาแฟแข็งๆอะค่ะ พวกกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางพวกนี้อันนี้เรียกว่าสบายๆเลยนะคะ แล้วไทเทเนียมตัวนี้เฟืองบดเขาเนี่ยขนาดถึง 60มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นนะคะถือว่าจัดอยู่ในระดับเฟืองกลางเลยนะคะ ไม่ใช่เฟืองเล็กนะแบบ 50มิลลิเมตรหรืออะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นระดับเฟืองกลางเลยค่ะ ซึ่งข้อดีของไทเทเนียมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ค่อยร้อนค่ะ เขาจะไม่เหมือนเหล็ก เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราบดต่อเนื่องพวกนี้มันก็คือจะไม่ร้อนนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะตรงข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้านี้นะคะเขาจะมีตัวให้เราใส่กาแฟเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะบางครั้งเนี่ยบางคนที่สาย specialty อะค่ะ ที่ต้องการแบบเฮ้ยเอากาแฟที่มันแบบว่าปล่อยกาแฟเท่านี้เท่านี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีลิ้นชักให้เราแบบเปิดปิดง่ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบดกันดูดีกว่านะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ ถ้าดูจากหุ่นแล้วเนี่ยถ้าเราใส่ตัวโถไปด้วยนะคะ ดูจากลักษณะของเขาเนี่ยมันจะมีความกว้างนะคะ ความกว้างตรงนี้ค่ะ 13 เซนติเมตร ความยาวที่ประมาณ 23 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สูงรวมโถเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 36 ซึ่งเนี่ยถือว่าก็เป็นขนาดที่เรียกว่ากำลังโอเคนะคะ ร้าน moka pot ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยว่ามันก็เป็นไซส์ที่แบบพกพาง่ายเนี่ยค่ะแต่ก็หนักนิดนึง เพราะว่าหนักเกือบ 5 กิโลเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นเขากันดูดีกว่าค่ะว่า เวลาที่บดละเอียดนี่มันละเอียดได้ขนาดไหน หรือเวลาที่บดหยาบนี่มันหยาบได้ขนาดไหนนะคะกำลังไฟของเขานะคะเขากำลังไฟอยู่ที่ 200 วัตต์ค่ะ แล้วก็ใช้ไฟบ้านธรรมดาธรรมดาได้เลยนะคะ 220 โวลต์ธรรมดาได้เลยค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ กับการทำงานที่แบบคือรองรับงานหนักได้แหละประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองบดกันก่อนนะคะว่าเอ้ยไอการบดของเขาเนี่ยไอที่ระดับละเอียดสุดเนี่ยได้ละเอียดขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวนี้จะลองใส่กาแฟมานะคะเดี๋ยวลองใส่มาสักช้อนหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะของเราเป็นปรับบดที่ละเอียดสุดนะคะตอนนี้คือเรียกว่าหมุนให้มันไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอันนี้คือละเอียดสุดเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันดูค่ะ ดูนะ กาแฟหอมมาก ต้องบอกว่าอันนี้คือละเอียดจนแบบเป็นแป้งเลยนะคะเนี่ยเป็น apresso ได้เลยค่ะเนี่ยชงเครื่องชง apresso ได้เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะต่อไปนะคะสมมุติว่าถ้าเราปรับให้เขาหยาบขึ้นมาสักประมาณแบบสักครึ่งหนึ่งเอาสักเบอร์5แล้วกันเนาะเอาแบบทดลองอันนี้เบอร์5นะคะลองใส่กาแฟดูนะคะ เดี๋ยวเราปัดผงกาแฟนะคะของเขาแก้วเก่าออกก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวเน่จะกดนะคะเบอร์5ค่ะว่าเราได้กาแฟเนี่ยมีความหยาบละเอียดประมาณยังไง เห็นไหมคะพอเป็นเบอร์5ค่ะภาพที่เราเห็นคือผงกาแฟก็จะออกแนวอันนี้คือน้ำตาลทรายขาวนะคะน้ำตาลทรายขาวที่แบบไม่ใช่เป็นน้ำตาลทรายละเอียดประมาณ drip น่าจะดีค่ะเบอร์5นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะปรับให้หยาบสุดเนี่ยมันจะไปไหนได้นะคะจะไปหยาบถึงขนาดไหนเดี๋ยวดูกันจริงๆถ้าเวลาเราใช้งานจริงอะค่ะเราใช้เป็นตัวถ้วยที่ว่าสำหรับใส่ผงกาแฟเนี่ยก็จะไม่เลอะเทอะอย่างนี้นะคะโอเคตอนนี้นะคะลองปรับมาที่เลข10เลยค่ะก็ใส่นะคะ บดนะคะ เห็นไหมคะว่า คือคราวนี้นี่คือหยาบเป็น French press เลยนะคะเห็นไหมอันนี้ระดับเนี้ยเป็น French press ได้สบายๆเลยค่ะนี่นะคะเนี่ยค่ะหรือบางคนอยากทำ cold brew นะคะก็เนี่ย cold brew ที่แบบแช่นะคะก็แบบนี้ได้เลยเนี่ยขนาดนี้เห็นไหมคะว่าเฟือง3ระดับเนี่ยเขาก็คือบดกาแฟออกมาได้คนละขนาดเลยเห็นไหมคะละเอียดกลางแล้วก็หยาบค่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วเฟืองแบบนี้เนี่ยถ้าเราใส่กาแฟไปเท่าไหร่เนี่ยเขาออกมาเท่านั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งกาแฟกันค่ะเดี๋ยวเราบดสักประมาณกลางๆแล้วกันเนาะเอากลางๆเบอร์5นะคะตอนนี้นะคะเราจะมาทดลองชั่งกาแฟกันค่ะเอานี้ชั่งนะคะ เน่ใส่กาแฟไป 10.7 10.6 กรัมแถวๆนี้นะคะใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะเอามาแล้วเราก็กดเปิดนะคะ พอเราเช็คนะคะเห็นไหมคะจะได้มาอยู่ที่ 10.3 ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะคะเสียหายไปประมาณ 0.3 เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีมันจะมีความผงกาแฟที่มันเกาะติดเฟืองบ้างเกาะติดข้างในบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่ถือว่าก็เป็นปริมาณที่รับได้นะคะ 0.3 0.4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหเสียหายหายไปเป็นกรัมอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมละค่ะที่ว่าถ้าเราต้องการที่จะแบบไล่ผงกาแฟลงมาให้มันเต็มกรัมจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีตัวปั๊มนะคะที่ว่าเป็นตัวไล่กาแฟค่ะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันทีหลังแต่ว่าวันนี้เรามาแนะนำไอ้เจ้าตัวเครื่องบด apresso ตัวนี้ก่อนค่ะว่าตัวนี้เนี่ยเน่มองว่ามันเหมาะกับร้านกาแฟที่อยากจะทำเป็นแบบ moka pot หรือเป็น drip หรือเป็นแบบร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลือกใช้เครื่องบดที่มันมีสมรรถนะไปเลยอะค่ะคือบดต่อเนื่องก็โอเคบดออกมาแล้วเนี่ยความหยาบความละเอียดปรับได้โอเคแล้วได้บอกได้เลยว่าพอเป็นเฟืองบดไทเทเนียมอะค่ะคือราคาไม่แพงแบบนี้เนี่ยว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะอย่างเครื่องบดตัวนี้นะคะจริงๆแล้วตอนนี้ที่เราเอามาเนี่ยค่ะคือเราก็จะจำหน่ายกันอยู่เครื่องละ 6,500 บาท อันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ ราคาที่มีเป็นเครื่องบดไทเทเนียมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ายังไงแล้วถ้าใครที่สนใจนะคะสายร้าน moka pot สายร้าน drip อะไรเงี้ยค่ะก็ลองทักถามกันได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคือเน่ก็มองว่าเครื่องบดตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับร้านที่แบบพวก moka pot พวก drip อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเครื่องบดดีๆสักเครื่องหนึ่งค่ะมันก็จะทำให้กาแฟของเราออกมาเนี่ยบดแบบแก้วต่อแก้วปริมาณกาแฟก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญเฟืองไทเทเนียมด้วยถ้ายังไงแล้วเนี่ยเน่มารีวิวให้นะคะสำหรับเครื่องบดกาแฟรุ่นใหม่เลยค่ะ Apresso นะคะก็ใช้ง่ายค่ะแล้วก็แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะถ้ายังไงนะคะชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมอยากจะมีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูอะไรก็บอกมาค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับการรีวิวเครื่องบดกาแฟ apresso เฟืองไทเทเนียมด้วยนะคะตั้ง 60 มิลลิเมตรน่ะมาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ